สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะพบกับเราสองคนนะคะ เช่นเคยค่ะในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
วันนี้ค่ะเป็นเรื่องของอาหารการกินกับคุณผู้ชม
อีกแล้วอีกแล
ใครชอบ้กินของทอดบ้างยกมือขึ้นฮะยกพร้อมกันเลย
ว ลงสองค่ะ
ของทอดค่ะเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดลูกชิ้นทอดกล้วยทอด
โอ้ย ของโปรดทั้งนั้น
อาหารทุกอย่างที่ทอดทอดเพราะว่ามันกรอบแล้วก็อร่อยนั่นเองนะคะ
อืม
แต่ว่าความอร่อยนะคะก็มามาพร้อมกับความอ้วน
อีกแล้วว่า
และโรคต่างๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันคอเลสเตอรอลจำนวนมหาศาลคุณผู้ชมที่แบบจะได้รับมาพร้อมกับความอร่อยนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทานอาหารที่ทอดอาหารทอดเนี่ยมามากเกินไปเสร็จปุ๊บแล้วอาหารทอดแล้วน่ะใช้น้ำมันที่แบบใช้ซ้ำ
นั่นไงนั่นไง
อะไรที่จะตามมาคุณผู้ชม
รู้แล้วอะไรมะเร็ง
อะไร ถูกต้องนะคะ โรคมะเร็งตามมาอย่างแน่นอนนะคะเขาถึงได้บอกว่าการใช้น้ำมันทอดที่แบบซ้ำนะคะ จะทำให้เสื่อมสุขภาพ
โอ้โห
เออนะคะ อันนี้แบบเป็นตัวการสำคัญที่จะเกิดทำให้เกิดโรคมะเร็งได้เลยนะคะ
ค่ะ มาเล่ากันดีกว่าว่าทำไมถึงเฮ้ยทำไมถึงปัจจัยเสี่ยงอย่างนี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าน้ำมันที่ผ่านกระบวนการทอดไปแล้วเนี่ยเขาจะมีการแบบกระบวนการทางเคมีแบบว่าออกซิเจนนะความร้อน
อืม ค่ะ โอ้ my god my god
เปลี่ยนในการโอเคอันนี้งงแล้วเปลี่ยนก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเราทอด
ไม่เข้าใจ ไม่ดีนั่นเองคุณผู้ชมอย่าไปทอดซ้ำเออ
เออสุกคือมันไม่ดีอย่าใช้หลายๆสามสามสี่ครั้งเนี้ยอ้า กรีดทำไมเดี๋ยวก่อนคือสมมุติว่าเราทอดนะคะไปหลายๆครั้งเราจะมองไม่เห็นเลยนะ
ค่ะ อืม
ว่าเขาจะเปลี่ยนสารเคมีในน้ำมันจะเปลี่ยนตัวเป็นเป็นรูปแบบไหนเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยนะคะ
ค่ะ คือมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เห็น่เลย
ใช คือไม่ได้นะ
นอกจากจะใช้เครื่องมือนั่นนู่นนี่มาวัด
ใช่แบบทางวิชาการใช่แล้วก็
เออ
ทางวิชาการเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าสัดส่วนการเสียชีวิตกับโรคมะเร็งเรื่องใช้น้ำมันแบบว่าอาหารแบบทอดซ้ำๆเนี่ย
ค่ะ
สูงแบบอันดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าโรคมะเร็งอะแบบเกิดจากการที่เรากินอาหารที่แบบผิดสุขลักษณะไงพี่นุ๊กนิกแบบว่าใช้น้ำมันทอดซ้ำๆแล้วน้ำมันมันแบบว่าผ่านกระบวนการมาหลายรอบแบบไหม้หลายรอบอ่ะเออ
ฮะ ค่ะ ทอดแล้วทอดอีกค่ะ
มันก็เลยมีผลต่อสุขภาพเราด้วยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอันนี้สำคัญมากไม่ใช่เฉพาะว่าคนกินอย่างเรานะที่แบบเสี่ยงต่อการกินอาหารทอดซ้ำๆแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็เสี่ยงเหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ อืม อ้าวพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้กินสักหน่อย
เออแต่ว่าเขายืน
ทอดไปขายอย่างเดียว
ยืนอยู่หน้าเตาเนี่ยแบบทอดจำหน่ายก็มีเสี่ยงเหมือนกันนะเออ
อ๋อ พวกไอระเหยจากน้ำมัน่ที่เป็นน้ำมันซ้ำๆ
ใช ใช่ ใช่เพราะว่ากลุ่มกลุ่มสารก่อมะเร็งนะคะในกระบวนการทอดอาหารเนี่ยเขาแบบว่า
อืม อืม
ไม่ได้อยู่แค่ในกระทะอยู่ในไอระเหยอย่างที่พี่นุ้งนี่บอกไป
อืม ค่ะ
มันเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันก็ก่อมาหาเราเรื่อยๆถ้าเราทอดมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม
ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาอันนี้ก็แนะนำพ่อค้าแม่ค้านิดนึงกันอย่าเสียดายเงินเลยเนาะพี่นุ้งนิก
อันนี้แบบว่าใกล้ตัวมากเลยนะคือเราอะไปซื้อเราชอบกินกล้วยทอด
อืม
คือวันนี้ชอบกินแบบกล้วยแขกกล้วยทอดอะไรอย่างงี้เออแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ไปซื้อเจ้าประจำเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเห็นเขาอ้าวทำไมเขาเปลี่ยนไปขายลอดช่องแทนแล้วบอกอ้าวคุณป้าไม่ไม่ขายกล้วยทอดแล้วเหรอคะอ๋อพอดีว่าตาป้าไม่ดีเป็นแบบเหมือนเป็นมะเร็งหรือไปหาหมออะไรเงี้ย
กล้วยแขกอันน่ะ ค่ะ เฮ้ย ค่ะ อุ้ยตายแล้ว
หมอบอกให้หยุดพักจะขายได้ทีคือปีหน้าโอ้ my god
คือเหมือนน้ำมันอะไรพวกมันไปโดนตาโดนทุกอย่างเลยใช่ไหม
ถูกคือแบบต้องโดนแบบความร้อนนะคะความร้อนแล้วก็รวมถึงแบบว่าเราก็ไม่รู้ไง
โห โอ
เราเพิ่งรู้นี่แหละว่าป้าคือแบบใช้น้ำมันซ้ำตลอดเหรอ
้ อืมเฮ้ยแล้วป้าทำลอดช่องเป็นด้วยเหรอพี่นุ๊กนิก
พี่ก็ไม่รู้
อยู่ดีป้าไปลอดช่องซะงั้นเลยอ่ะอ่ะ
เออ นะคะอ่ะสารพิษเขาบอกว่าสารพิษที่เกิดจากกระบวนการทอดนะคะสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ทั้งการรับประทานแล้วก็การสูดดมไอระเหยนะคะหรือเขม่าวควันต่างๆนะคะดังนั้นค่ะผู้ประกอบการที่บอกไปบอกป้าด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> เออทอดอาหารเนี่ยก็ควรจะแบบเปลี่ยนน้ำมันนะเออว่าแบบเพื่อสุขภาพของผู้บริโภคเช่นพวกเราเองแล้วก็สุขภาพของป้าด้วยนะคะ
บอกป้าด้วย ค่ะ อืม ของตัวแกเองด้วยเนาะ
<laughs> ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ออกประกาศค่ะว่าเรื่องของกำหนดปริมาณสารโพล่าในน้ำมันนะคะที่ใช้ทอดหรือว่าประกอบอาหารเพื่อจำหน่ายค่ะให้มีปริมาณสารโพล่าไม่เกินร้อยละยี่สิบห้านะคะของน้ำหนักเออไม่เกินนะร้อยละยี่สิบห้านะคะหรือ
อืม ค่ะ โอ้โห โอ้โห อุ๊ยแล้วพ่อค้าแม่ค้าจะรู้ไหมอ่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะต้องเลือกน้ำมันที่แบบมาตรฐานใช่นะคะแต่การประเมินว่าน้ำมันที่มีสารโพล่าเกินมาตรฐานหรือไม่ค่ะคุณผู้ชมอาจจะมองด้วยสายตาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะคะการใช้เครื่องมือตรวจวัดที่ผ่านมานะคะนอกจากจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากนะคะยังมีราคาแพงอีกด้วยนะคะไม่สะดวกต่อการใช้งานฉะนั้นค่ะควรจะเลือกน้ำมันที่แบบเขาเรียกว่าอะไรได้รองรับมาตรฐานอย.หรืออะไรอย่างนี้ไอยะไม่ใช่ไอยะไม่ใช่ไอยะ
เรื่องน้ำมันดีๆเลยเนาะอืม ค่ะ ยากจริงยากจริง อืม ค่ะ ไอ้ยา ไอ้ยา มันก็แบบก็เลือกดีๆหน่อยอ่ะ
องค์การอาหารและยาอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อลด ข้อจำกัดต่างๆเขาบอกว่าเป็นมีการอะไรนะตัดวงจรน้ำมันอะไร
ค่ะ ห่วงโซ่แบบว่าแบบว่าไปการตัดวงจรน้ำมันทอดจากห่วงโซ่อาหารที่เสื่อมสภาพนะ
อืม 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 ค่ะ
ตัดน้ำมันที่เสื่อมเสื่อมออกไปจากห่วงโซ่อาหารของเรานะคะซึ่งกระทรวง
อืมทำยังไงได้บ้าง
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาได้พัฒนาชุดทดสอบอย่างที่พี่นุ้งนิกบอกไปแล้วเนี่ยชุดทดสอบโพล่านะคะเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยโอ้โหก็ได้ใช้กันหมดแล้วแบบพวกแม่คงแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะได้ใช้ได้ง่ายสะดวกแล้วก็แบบว่าประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ตรวจสอบด้วยตนเองได้ไม่ต้องแบบว่ารอแบบเจ้าหน้าที่มาเนาะเรามีแบบเครื่อง
ค่ะ อือฮึ อืม อ๋อหมายถึงว่าทำออกมาให้คุณพ่อค้าแม่ค้าได้ลองวัดกันเองอะไรเงี้ยสะดวกสบาย
ใช่มาแจก ใช่ คุณป้าก็จะรู้แล้วใช่ แล้วก็ปลอดภัยใช่
ง่ายนะคุณป้าเปลี่ยนน้ำมันทุกวันดีกว่าเออ <laughs> ไม่ต้องมาคอยวัดข้องวัดค่าอะไรเงี้ยกว่าจะทอดได้เออ
โอ้ ทอดแล้วทิ้งทิ้งไปแบบทิ้งทิ้งไปน้ำมันเก่าๆ
รู้นะว่ามันเปลืองแต่แบบว่าก็เพื่อสุขภาพของตัวป้าเองด้ว่ยนะเออนะคะอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมเขาบอกว่าผู้บริโภคก็หมั่นสังเกตด้วยนะเราเราเนี่ยก็สังเกตด้วยนะคะถ้าเกิดว่าน้ำมันเนี่ยเห็นแบบ
อ่ะ มันก็ใช ค่ะอืม ค่ะ
สีมันน้ำตาลแล้วว่ามันไม่ใช่สีเหลืองทองอร่ามอ่ะเออ
เดี๋ยวมันเหมือนไอ้นี่เลยอะพวกลูกชิ้นทอดใช่ป่ะพี่นุ้งนิกที่แบบที่แบบพองๆใหญ่ๆแล้วแบบแต่น้ำมันมันดำมากอะ
เออ เออ <laughs>
เฮ้ยแต่แต่
ก็บอกว่าให้สังเกตคุณผู้ชม
แต่มันไม่ได้อ่ะ
ให้สังเกตน้ำมันที่มีสีคล้ำค่ะ แล้วก็มีฟองนะคะมีควันนะคะ
อืม ตายแล้ว
ให้หลีกเลี่ยงเลยที่จะรับประทานหรือว่าซื้อกิน
แต่แต่เอาจริงๆนะเราก็ไม่กล้าไปบอกพ่อค้าแม่ค้าหรอกเนาะว่าแบบ
เออ
ป้าคะช่วยเปลี่ยนน้ำมันให้หนูหน่อย
เปลี่ยนน้ำมันได้ไหมคะ แล้วแบบเขาจะแบบ
เขาต้องแบบ
ไปซื้อร้านอื่นไป
ไม่เขาจะบอกเราไงว่าแบบมันแพงลูกแบบใช้หลายรอบแล้วกันเฮ้ยไม่ได้อ่ะเปลี่ยนเถอะ
<laughs> นะคะอ่ะแล้วก็สำหรับครัวเรือนค่ะคุณผู้ชมไม่ควรใช้น้ำมันทอดนะคะ
อืม
ซ้ำกันเกิน
ค่ะ
สอง ครั้งค่ะคุณผู้ชมนะคะเพื่อป้องกันน้ำมันเสื่อมสภาพนั่นเองนะคะ
เออ ค่ะ
เขาบอกว่าทอดแล้วทิ้งยิ่งห่างไกลปลอดภัยจากมะเร็งนะจ๊ะอย่างเงี้ยเออ
โอ้โห น่ารักอ่ะ
นะคะอ่ะยังไงฟังกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะทำตามกันด้วยนะคะคุณผู้ชมเพื่อสุขภาพของคุณผู้ชมเองค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ